สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะติดตั้ง driver นะครับทำงานใช้ ทดลองใช้ตัวนี้นะครับ Epson 3110 นะครับ โอเค ในคู่มือนะครับเขาบอกไว้ว่าขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เรา แกะ ตัวนี้ออกมานะครับก็ ตัวนี้แหละนะครับก็คือแท้ง เติมหมึกนะครับเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัว B นะครับเห็นไหม black นะครับ BK black Y yellow นะครับแล้วก็ M เนี่ย น่าจะเขียนว่า red นะครับน่าจะไม่มันไม่ใช่มัน สีชมพูมันสีแดงสีแดงเนี่ยอันนี้สีแดงนะครับนี่อันนี้สี ฟ้า นะครับ แกะออกมานะครับจากนั้น เปิดแท้งนะครับ ที่ใส่นะครับ แล้วก็นะครับสีที่เขาแถมมาให้นะครับ ผมจะแกะออกนะครับ อันแรกจะเป็นสีดำนะครับ BK นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมไม่เคยสั่ง เครื่องปริ้นหรือว่าอะไรมาเลยนะครับก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้ นะครับเห็นไหม ให้ เรามันจะไหลไหมเนี่ยไม่ไหลเนาะ อ๋อไม่ไหลนะครับ น่าจะเป็นตอนที่เราสูบเข้าไปแล้วมั้งนะครับ โอ้ยบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยสูบ ตัวนี้นะครับกดเข้าไปโอเค เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม จะได้ยินเสียงนะครับกุลุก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  คล้ายๆเสียงเราดูดสมุนไพรนะครับ คล้ายไหมผมว่าคล้ายอ่ะ เหมือนเราดูดสมุนไพรอ่ะ เต็มแล้วเอาออกใช่ไหม มันน่าจะพอดีแล้วมั้ง พอดีนะครับ พอดีหนึ่งกระปุกพอดี ครับ น่าจะ เต็มแล้ว โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ yellow โอเค เดี๋ยวผมจะเติมให้หมดทุกสีนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เติมทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะตัดไปตอนนั้น อันนี้ก็เป็น หลอดสุดท้ายนะครับที่ เราเติมนะครับ ใกล้เต็มหมดแล้ว แล้วก็ในคู่มือนะครับ บอกให้เราเสียบปลั๊กนะครับ เชื่อมต่อ โอเค เต็มแล้ว ถอดออกนะครับ ไม่มีการหยดอะไรใดๆทั้งสิ้น ปิดไว้เลย ขวด ปิดฝานะครับ ปิดตัวแท้งเข้าไปนะครับปึ๊บ โอเค โอเคครับ ก็เอากระดาษใส่นะครับ โดยด้านหลังนะตรงมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ ผมเพิ่งรู้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆเมื่อกี้นะครับ เปิดอันนี้ออกนะครับ เอานี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมเพิ่งจะรู้นะครับ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็กระดาษใส่ นะครับ ปรับให้มันพอดีกัน ประมาณนี้นะ ไม่หนีบมากนะ ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ในกรอบนะ โอเค พอจากนั้นนะครับ เขาบอกว่าให้กดปุ่มนี้นะครับ จากนั้นผมจะกด ลองดู มีอะไรเกิดขึ้นไหม ทำความสะอาดหัวพิมพ์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำความสะอาดหัวพิมพ์เหรอ นี่เหรอ เป็นพลาสติกนี่เหรอ ผมดูก่อน ให้เอาออกมาใช่ไหม หรือยังไง หรือต้องเปิดใหม่ ต้องกดนี่เหรอ ตอนแรกกดนี่กดหนึ่ง ที่สองมากด กด5วินาทีเหรอ นี่กดนี่5วินาทีเนาะ 1 2 3 4 5 โอเค เริ่มปริ้นแล้ว แล้วคือ แล้วกด ปิดเครื่อง3นาทีแล้วค่อยเปิดเครื่อง อ๋อ มันน่าจะมีการ เอาพวกหมึกพวกอะไรมาใส่ไว้ในท่ออะไรสักอย่างนะมั้ง การล้าง เห็นไหมครับ ขยับแล้ว ขยับแล้ว ก็บอกว่าน่าจะยัง อย่าเพิ่งปิดอะไรมันละมั้ง ห้ามปิด คิดว่านะครับ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนึงนะ ความจำผมมันน้อยนะครับ ในมือถือนะฮะ ตอนนี้รอมาได้สักประมาณ2นาทีนะครับ เครื่องก็ ทำการกึกกึกกักกักกู้กู้กิ๊กกิ๊กนะครับ กึกกึกกักกึกกักกุกกุกกุก <laughs> นี่นะ น่าจะให้รอประมาณ3นาทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งอะไรเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้อัดนะครับ ก็มันความจำมือถือมันเต็มนะครับ ก็เลยไม่ได้ดูการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยผมติดตั้ง driver อะไรเสร็จหมดที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สีเนี่ยเติมหมดที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ภาพนะครับ ลองปริ้นดูนะครับ ปรากฏว่าออกมาสวยมากนะครับ เห็นไหม ออกมาสวยมากๆนะครับ ภาพนะครับ สามารถถ่ายเอกสารได้ด้วย นะครับ ถ่ายเอกสารอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถ่ายเอกสารแบบขาวดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นถ่ายเอกสารแบบสี นะครับ อันนี้ไม่ทราบนะมันคืออะไรไม่รู้ <laughs> นะครับ ยังต้องศึกษาอีกนิดนึง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ปริ้นให้ดูสักภาพหนึ่ง นะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมจะปริ้นภาพ นี้นะครับ เป็นทรงผมทรง Toolbox นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ตั้งค่าอันนี้ก่อนนะครับ Photoscape ปึ๊บ มาใส่นะครับ แล้วก็ เพิ่มวัตถุนะครับ แท็ก ภาษานะครับ Toolbox นะ Toolbox นะครับ สระอูเลยดีกว่า Toolbox โอเค ประมาณนี้ Toolbox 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 เอาเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ขอบเอาเป็นสีขาว นะครับ เพิ่มขยายมานิดนึง มันดู อันเกินไป โอเค เอาสีนี้ สีเขียว ไม่ เอาสีเหลืองดีกว่า ขอบดำ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มขอบให้เยอะๆนิดนึง ฟึบ ประมาณนี้ แต่ฟอนต์มันดูมันทรูปเหมือนอ่านว่าทรูปเนาะ ต้องหาฟอนต์ที่มันสวยๆกว่านี้นะครับ ทูบล็อกเอาฟอนต์นี้ดีกว่า มันเหมือนอ่านว่าทรูปอะ เอากอไก่ดีกว่าเนาะทูบ็อก ประมาณนี้นะมั้ง ทดสอบนะครับ โอเค ผมก็จะบันทึก กดออกนะครับตัวที่เราบันทึกก็อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับคลิกขวานะครับปริ้นเลย นะครับ Epson ที่เราใช้อยู่ตัวนี้นะครับติดสดใสมาตรฐานนะครับกดปริ้น มาดูกัน เห็นไหมครับ ปริ้นแล้วนะครับ ออกมาแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ True Block แล้วก็เอามาติดนะครับให้ ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเอา ทรงอะไรนะครับ ภาพสวยมากนะครับปริ้นออกมาได้แบบสดสีมันสดดีนะครับเห็นไหม จริงๆผมอยากได้ Canon นะครับแต่เอาอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกัน Epson ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมันอาจจะ ขลุกขลักขลุกขลักนิดนึง <laughs> มันอาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ราบรื่นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย